สวัสดีครับ ผมบอยปืนจีนครับ วันนี้มีกรณีศึกษามาอีกแล้วเกี่ยวกับเจ้าตัว หนึ่งเก้าหนึ่งต้องออกออกตัวนิดนึงนะครับว่า หนึ่งเก้าหนึ่ง ผมค่อนข้างคล่อง เวลามีปัญหาอะไรเนี่ยผมค่อนข้างจะแก้ได้เกือบทุกจุดยกยกเว้นยกเว้นจุดที่หาอะไรไม่ได้จริงๆนะค่อยว่ากันอีกทีมาดูกันครับเจ้าตัวนี้มีปัญหาอะไรบังเอิญลูกค้าซื้อไปครับเราก็ไปลองถอดประกอบแล้วก็เกิดปัญหาอย่างนี้ครับ เอ๊ะไอ้นี้ถ้าธรรมดาไอ้นี้ก็เรื่องปกติเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราปล่อยสไลด์แรงๆเนี่ยถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นตัวปกติมันจะได้มันมันจะมันจะวิ่งผ่านนกไปได้เลยนะฮะคราวนี้อ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อ่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นอยู่ที่ระบบลั่นไกคราวนี้เราจะวิเคราะห์ยังไงว่าเป็นเป็นที่ระบบลั่นไกตรงไหนนะครับมาดูกันเริ่มต้นนะครับ ขึ้นสไลด์นะครับขึ้นสไลด์ ปึ๊บเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนิดนึงก่อนอ๋อนั่นขึ้นไปโอเคขึ้นสไลด์นะครับแล้วก็จุดเดิมนะครับติ่งนี้ ติ่งที่ผมบอกคุณไม่ใช่ติ่งนี้นะครับ ติ่งนี้ตรงกับตัวด้านท้ายของคันแขวนสไลด์นะครับแล้วกด ปุ่มปลดล็อกคันแขวนสไลด์นะครับ เออนี่นะครับ รู้สึกว่าเจ้าของปืนจะ ค่อนข้างใช้งานมันหนักเกินไปเรื่องทำไมสีลอกเยอะจังนะครับไปหาน้ำยาแต้มแต้มสีนะครับมันมันแต้มปุ๊บแล้วสีมันจะนั่นได้เลยนะครับจากนั้นเลื่อนสไลด์ออกข้างหน้าไม่ยุ่งกับท่อนบนนะฮะเรามามายุ่งกันที่ท่อนล่างทำไมมันถึง ไม่ได้ อย่างนี้นะครับมาดูนี่ผมจะวิเคราะห์ดูว่าเป็นที่อะไรนะครับออกมาง้างนกไว้นะครับง้างนกไว้แล้วก็เข้า safe นะครับเข้า safe เข้า safe ดันขึ้นนะครับพอเข้า safe ปุ๊บนะครับแล้วก็ดักดึงดึงไอ้เจ้าตัว safe ออกมานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นิดนึงนะครับ อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาไล่ตรงนี้ก่อนดีกว่ามาเอามาเอาหมุดตรงนี้ออกก่อนนะครับ บอกนิดนึงว่าเขา <laughs> ท่าทางเขาจะ ทดสอบแล้วทำอะไรผิดไปค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมมาไล่ออกให้นะครับโอเค ดึงหมุดตรงนี้ออกก่อนอืมหมุดนี้ออกแล้วนะครับปึ๊บดึงเจ้าตัวนี้ออกซึบนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวนะครับโอเค ปึ๊บดึงดึงเจ้าตัว safety ออกนะครับคราวนี้มาดูกันนะครับสิ่งที่ผมเจอนั่นไงเจอแล้ว ปัญหาที่เกิดเกิดจากอะไรครับดูตรงนี้ ผมไม่ไม่แน่ใจเห็นชัดหรือเปล่าเห็นอะไรไหมครับ แหนบสามชายตัวกลางไปอยู่หลังไอตัวระบบลั่นไกตัวล็อกนกนะครับแหนบสามชายทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องวางไว้ทาบไว้ด้านบนทั้งหมดนะครับดูเดี๋ยวผมจะทำให้ดู จริงๆถ้าถูกต้อง ทุกอย่างต้องทาบอยู่ที่ท่านี้นะครับ ทาบอยู่ที่ท่านี้ดูดูชัดๆนะครับไม่มีชิ้นไหนที่ไปลอดอยู่ข้างใต้ล่างนะครับ บางคนเอ๊ะพอประกอบเสร็จปุ๊บตอนตอนประกอบมาอ่า มันอาจจะมุดเข้าไปข้างล่างนะครับใช้อย่างเงี้ยใช้มือจับไว้กดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับกดไว้ให้มันอยู่ในท่านี้ก่อนนะครับกดไว้ปุ๊บจับจับไอ้ตัวไอ้ไอ้ตัวล็อกนกเนี่ยอย่างนี้นะครับแล้วจากนั้นก็ใส่ตัวดันดัน hammer เข้าไป นะครับ ปึ๊บโอเคไหมนิดนึงยังยังไม่ต้องยังไม่ต้องดันให้สุดนะฮะเอามือจับไว้อย่างนี้ก่อนนะครับจากนั้นเอาตัว ตัวหลังอ่อนใส่เข้าไปตามนะครับ ใส่เข้าไปตามปึ๊บพอหลังอ่อนใส่เข้าไปปึ๊บนะครับเราก็เราก็ใส่เจ้าตัวอ่า เดี๋ยวนะไอ้หมุดตัวนี้หลุด มันอาจจะต้องทำหลายมือนิดนึงนะจริงๆสองมือก็โอเคพอได้พอได้นิดนึงนะครับใส่ตัว safe ไอตัว safety ตัวล็อกนกนะครับ ไม่ใช่ตัวตัวตัว safe ไม่ใช่ตัวล็อกนกตัวตัว safety ตัวห้ามไกโอเคใส่ปุ๊บคราวนี้ไอ้หมุดตัวนี้มันจะขวางอยู่หมุด หมุดข้างบนนี่นะครับเอาไม้เขี่ยนิดนึงไม้เขี่ย ให้มันหลุดเข้าไป แล้วกดตัว safety ออกมาปุ๊บโอเคล็อกละนะครับจากนั้นนะครับดันดันในเจ้าตัวนี้เข้ามา ดันเข้ามาปุ๊บอ่าแล้วก็ ใส่หมุดล็อกตรงนี้นะครับ โอเคไหมเดี๋ยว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  เอ๊ะทำไมคุณไม่ทำอะไรกับไอ้หมุดล็อกเนี่ยมันมันมัน มันถึง <laughs> ถึงหลวมอย่างนี้โอเคได้ละ งะ งางนก โอเคไหมประกอบกับเอ๊ะใช้ได้เหมือนเดิมหรือยังไหนลองดูกันสิ เห็นนะครับปัญหาไม่ยากเลยปัญหามีไว้แก้ครับไม่มี ไม่มี นักรบคนไหนที่ไม่มีแผลจากการรบเช่นกันครับไม่มีคนที่ซ่อมปืนเป็นคนไหนที่ไม่เคยพลาด นะครับมามาดูกันตึ๊ก ใส่ล็อกออนดีๆตึ๊กเอ้ยใส่ใส่ตัวอ่าคันขวาไซส์ดีนะครับ โอเคไหม โอเคนิ้วนิ้วยังผมยังกดอยู่ที่กดอยู่ที่ไกลนะครับผม โอเคไหม hammer hammer ค้างละโอเคไหม โอเคกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับลองยิงสิ เดี๋ยวนะลืมลืมลืมเดี๋ยวนะ โอเคเข้าสู่ว่าปกตินะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆสวัสดีครับ